สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกว่าสโมสรแมนยูได้ติดต่อหาอันโตนิโอคอนเต้อดีตกุนซือเชลซีและก็อดีตกุนซือของสเปอร์เพื่อพิจารณาให้มาเป็นตัวแทน eriktenhak ในอนาคตนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีการคาดเดากันว่าคอนเต้อาจจะกลับไปคุมทีมในอิตาลีกับเอซีมิลานเนื่องจากคอนเต้นั้นคุ้นเคยกับลีกอิตาลีมากกว่าลีกอังกฤษนะครับแต่ทว่าสื่อเบื้องต้นได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าโอกาสที่อันโตนิโอคอนเต้จะกลับมาคุมทีมในอังกฤษเป็นครั้งที่สามเนี่ยก็อาจจะมีขึ้นได้นะครับเพราะว่าคอนเต้นั้นเคยผิดหวังกับสเปอร์มาและเขาอยากจะกลับมาแก้ไขในพรีเมียร์ลีกโดยไม่สนว่าจะคุมทีมใดในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาเคยไปคุมทีมไหนๆเขาก็ได้แชมป์แต่ทว่ามาครั้งที่สองในลีกอังกฤษเนี่ยมาคุมสเปอร์เนี่ยก็ไม่ได้แชมป์นะครับมันก็ทำให้เขาอับอายขายขี้หน้านะครับอะไรประมาณนี้แหละซึ่งภาษาบ้านเราเนี่ยก็อาจจะเรียกกันว่าฆ่าได้แต่หยามไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละครับและนอกจากนี้ก็ยังมีสื่อทางสเปนนะครับที่ได้ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าหากอันโตนิโอคอนเต้เลือกที่จะมาคุมทีมแมนยูแทนที่ eriktenhak คอนเต้ก็อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับเฟเดริโกเคียซ่าปีกชาวอิตาลีที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางสโมสรแมนยูนั้นก็กำลังติดตามสถานการณ์นักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับโดยว่ากันว่าสโมสรแมนยูมีแผนที่จะขายแอนโทนีออกจากทีมในราคาประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์และจะนำเงินจากการขายแอนโทนีไปปิดดีลเคียซ่าและก็เอาเคียซ่าเนี่ยมาทดแทนตำแหน่งของแอนโทนีในที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้เนี่ยทางสโมสรแมนยูภายใต้การบริหารทีมของเซอร์จิม แรตคลิฟก็มีตัวเลือกให้พิจารณาหลายตัวเลือกก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะเปิดขึ้นซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่าทางด้านเซอร์จิม แรตคลิฟจะพิจารณาตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามาสู่สโมสรแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะเกือบลืมไปนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากลูดี้กาเลติและก็สปอร์ตวันสื่อของสเปนนะครับที่ออกมารายงานตรงกันนะครับแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของนิคเคอร์ติสนะครับผู้สื่อข่าวจากเดอะซันนะครับอันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับคือนิคเคอร์ติสนะครับที่ออกมารายงานว่า eriktenhak และมาคา rashford แทบจะไม่ได้พูดคุยกันเลยและทีมงานของแมนยูเต็ดนั้นก็กลัวว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยอาจจะเกินเยียวยาและอาจจะเกินการซ่อมแซมไปแล้วเนื่องจากว่าทาง rashford เนี่ยเคยประพฤติปฏิบัติในทิศทางที่ไม่ดีนะครับหรือไม่มีวินัยนั่นแหละเขาโดดซ้อมแล้วก็ไปเที่ยวปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับซึ่งทางเทนฮากเนี่ยก็ไม่ค่อยจะชอบแบบนี้เท่าไหร่ซึ่งทางด้านนิคเคอร์ติสนะครับได้ออกมากล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางด้าน eriktenhak จะเชื่อว่า rashford เนี่ยหลอกลวงเขาไปแล้วและเทนฮากเนี่ยก็จะไม่เชื่ออะไรกับ rashford ที่เขาพูดออกมาในเวลานี้และถ้าเกิดว่าเทนฮากมีตัวเลือกที่มากพอ มาคา rashford แทบจะไม่มีโอกาสได้ลงสนามเลยนะครับอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าความสัมพันธ์ของ rashford กับเทนฮากเนี่ยจะจบลงอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The Athletic นะครับที่ออกมารายงานว่าเมสัน กรีนวูดไม่อยากจะกลับมาเล่นที่สโมสรแมนยูอีกต่อไปแล้วเนื่องจากกรีนวูดรู้สึกว่าสโมสรแมนยูเนี่ยปฏิบัติต่อเขาได้ไม่ดีพอซ้ำกรีนวูดยังรู้สึกว่าเขาควรได้รับการปกป้องจากสโมสรมากกว่านี้นะครับและนอกจากนี้นะครับทางกรีนวูดเนี่ยก็ยังรู้สึกอีกว่าถ้าหากเขากลับไปเล่นที่สโมสรแมนยูอีกครั้งเขาจะได้รับความกดดันมากกว่าการที่เล่นกับสโมสรเกเตเฟ่ในลีกสเปนซ้ำยังไม่พอนะครับทางเมสันกรีนวูดก็ยังมีความคิดอีกว่าการใช้ชีวิตในเมืองมาดริดที่สเปนเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าการใช้ชีวิตในอังกฤษนะครับซึ่งถ้าหากกรีนวูดเลือกได้นะครับเขาก็จะเลือกอยู่ที่ลีกสเปนมากกว่าลีกอังกฤษนะครับและยังไม่พอนะครับทางกรีนวูดก็ยังรู้สึกอีกว่าเหล่าบรรดาแฟนบอลที่สเปนเนี่ยสนับสนุนเขามากกว่าเหล่าบรรดาแฟนบอลที่อังกฤษอีกด้วยนะครับทั้งนี้นะครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากข่าวออฟไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะยืดเวลาของเขาในสเปนอีกต่อไปแล้วซึ่งว่ากันว่าเมสันกรีนวูดต้องการที่จะกลับสโมสรแมนยูโดยด่วนโดยทางเมสันกรีนวูดนั้นรู้สึกตื่นเต้นกับโครงการใหม่ของเซอร์จิมแรตคลิฟและเขารู้สึกว่าถ้าหากเขากลับไปที่สโมสรแมนยูแล้วเขาอาจจะกลายเป็นบุคคลสำคัญที่พาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุ้นแชมป์ในรายการต่างๆนะครับ อ่ะสำหรับข่าวของเมสันกรีนวูดในช่วงนี้นะครับก็มีหลายกระแสซะเหลือเกินซึ่งบางกระแสนี้ก็บอกว่าเมสันกรีนวูดไม่ต้องการกลับมาที่แมนยูและบางกระแสเนี่ยก็บอกว่าเมสันกรีนวูดต้องการกลับมาที่แมนยูอย่างไรก็ตามนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับผม ต่อมานะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกคนฟังหูไว้หูนะครับคือตามรายงานของเมโต้นะครับที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิมแรตคลิฟได้ติดต่อพูดคุยกับซีดานแล้วก็บอกว่าในตอนนี้เนี่ยสโมสรแมนยูได้เข้ายุคใหม่แล้วโดยกลุ่มทุนอินออสของเซอร์จิมนั้นจะเข้ามาบริหารเกี่ยวกับกีฬาทั้งหมดและทางเซอร์จิมแรตคลิฟนั้นก็ได้แจ้งให้กับซีดานไว้ว่าเขายินดีจะหาครูฝึกสอนภาษาอังกฤษให้กับเขาถ้าเกิดว่าซีดานตอบตกลงที่จะมาคุมที่แมนยูด้วยครับอ่ะเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าเซอร์จิมแรตคลิฟจะสามารถทาบทามซีดานให้มาเป็นผู้จัดการทีมที่แมนยูได้หรือเปล่าและถ้าเกิดว่าซีดานมาคุมทีมที่แมนยูแล้วเนี่ยแมนยูจะกลับมาน่ากลัวเหมือนยุคก่อนๆหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเจมี่แจ็กสันจากเดอะการ์เดียนที่ออกมารายงานว่าหลังจากที่แมนยูพ่ายแพ้ต่อฟูลแลมไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทางเหล่าบรรดานักเตะแมนยูหลายคนเนี่ยก็ได้ร้องขอต่อเจ้าหน้าที่ฝึกสอนให้ขอวันหยุดเพิ่มในวันอาทิตย์โดยว่ากันว่าเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่ฝึกสอนหลายคนนะครับเมื่อได้ยินคำนี้จากปากนักเตะแมนยูหลายคนเนี่ยก็ต่างพากันตกใจอย่างมากและยังไม่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับ eriktenhak ได้ทราบเพราะถ้าหากว่าเทนฮากรู้เรื่องนี้เข้านะครับเทนฮากอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับเหล่าบรรดานักเตะแมนยูเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของทีมทอนะครับที่เรามารายงานว่าเอาตายไปยินเดียวรู้สึกผิดหวังกับบทบาทของเขาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมากและต้องการออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสโมสรกาลาตาสลายนะครับก็สนใจที่จะยืมตัวนักเตะรายนี้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเทนฮากนะครับที่ได้มีนักข่าวบางคนเนี่ยไปสัมภาษณ์เขานะครับว่าคุณคิดอย่างไรกับการที่มีข่าวลือเกี่ยวกับการที่คุณจะได้ออกจากตำแหน่งนะครับซึ่งทางเทนฮากเนี่ยก็ยอมรับเต็มอกว่าเขาไม่ได้สนใจข่าวลือนั้นเลยเพราะว่าตอนนี้นะครับเขายังเหลือสัญญากับทีมแมนยูเนี่ยถึงสามฤดูกาลและเขาตั้งใจว่าเขาจะพยายามหาวิธีแก้ไขปัญหาสำหรับทีมนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยไม่สนว่าข่าวลือจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งเขาเนี่ยก็ได้พูดคุยกับทางเซอร์จิมแรตคลิฟนั้นบ่อยครั้งมากและทุกครั้งที่พูดคุยนั้นก็มักจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอนาคตที่ทำร่วมกันนะครับซ้ำยังไม่พอนะครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากฟาบริซิโอ โรมาโนที่ออกมารายงานว่าเทนฮากมีโอกาสที่จะได้อยู่กับสโมสรแมนยูไนเต็ดต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยทางด้านจิมแรตคลิฟนั้นเข้าใจดีกับสถานการณ์ของเขาที่พบเจออยู่ในตอนนี้โดยทางด้านจิมแรตคลิฟนั้นจะรอดูว่าหากเทนฮากได้ทำงานแค่ในสนามแล้วเทนฮากจะทำผลงานได้ออกมาดีมากน้อยเพียงใดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ